พี่น้อง
บ่ซ่าดอกบ่ทันคำ
รถติด
เตี้ยแต่ปเตี้ยจะใส่
โอ้ยรถติดเลยช่างอะไรพี่น้องมหาเทศกาล
บ่เคยพ้อสามพร้าวปีนี้รถติด
แม่นพ่อแม่น
โอ้
ทุกปีสบาย
แม่นครับ
คันที่เขาในเมืองนั่นยาวมาฮอดหนองบู
แม่น
ติดไฟแดงสองเที่ยยังบ่พ้นอยู่
ครับ
ครับแม่น
ยึดสองเทื่อเลยอีหลีแล้ว โอ้โทษโทษโทษบ่เคยเห็นรถติดครับปานนี้แต่พี่น้อง
แม่น
นั่งจำเลย
ไฟแดงเลยบ่แม่นธรรมดาเลยพี่น้อง
อ่ะสวัสดีค่ะ
เอามารุ่นหมู่
สวัสดีคุณพ่อครับพี่น้อง FC อย่างเป็นทางการเนาะ
พ่อ สวัสดีค่ะ
ใช่
ครับผมสวัสดีครับผม
นั่งเอาไปไหมเจ้าสัมภาษณ์
บ่
เออ
อ่า
เป็นหมูเนาะอย่าจมเงา
โอ้ ตามแนวทางคุณพ่อครับพี่น้อง FC ทุกท่าน
เออ
หมอดูตาทิพย์
อืม
หวดประหัน
เป็นไหน
หวดเข่าแล้วของเราเด้อ
เป็นยังก็คือว่าเอาเลขหนึ่งเป็นเลขเจ็ด
ล็อกไหนเนาะ
นั่นแล้ว
อืม
ล็อกมาดีของเราเด้พี่น้อง FC
อืม
อืม
วันนี้97เด้อ
นั่น
96
เออหลุดไปแล้วป่ะ
เออหลุดไปแล้วเห็นบ่วันนี้
นั่น เห็นบ่
96ฝันว่าได้ไปบ้านเก่า
อ้าวพ่อ
มาที่หลังเลยที่เด็ดเลยพี่น้อง
เออ
บ้านเก่าบ้านเลขที่96
โอ้โห
อืม
อืม
มันเดี๋ยวพ่อฝันบอกหรือยังไง
เนี่ย ไปนอนเอ้ย ไปนอนทั้งเฮียนเจ้าเฮียนนี่จะว่าไปหยังก็คือจังไปนอน
สุดยอดนี่
พี่ชายปัญญางมาเอ้ามึงมาอยู่จังไหนซั่น
ครับ ครับ
มึงมาอยู่พี่เราบ่ซั่นเอ้า ก็เฮียนเจ้าของเนาะเพิ่นว่า
ผู้ใดเขาบอก
พี่ชาย
โอ้
เจ้าตายแล้วดิ
ครับครับ ที่ขี่พ่อฝันเห็นเจ้าตากับยายเนาะ
แม่น
วันนี้มาฝันเดินไปนอนเลยติด
บ่ฝันเห็นเลย
เดี๋ยวบ้านหักเดี๋ยวไปนอนอยู่บ้านหลังนั้น
ฝันไปเฮียนบ้านเก่าบ่เห็นเพิ่น
อืม
ไปงวดก่อนเพิ่นนั่งอยู่เทิงเฮียน
ครับ
ไปตีใส่อิหยังล่ะ
เก้าเก้า
998บ่พ่อ
เก้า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 หนึ่ง
เออ
หนึ่งเป็นเจ็ดเลย มันน่า
อืม
ก็งวดก่อนก็ฝันว่าเพิ่นพายของเขามากิน
จะเป็นเจ็ด
ครับ
อืม
ครับ
งวดนี้บ่เห็นเห็นแต่เฮียน
โอ
อืม้
มันเก่าละ
เออกล้องเขาแม่นแม่นจำได้แล้วพ่อ
อืม
โอ้
บ้านเลขที่96
บ้านหลังนั้นป่ะพ่อ
เออ
อืม
ฝันแล้วก็โอ้ยมันฝันนี่มันสิออกอีหลีบ่น้อเลข96
อืม
บ้านเลขที่ก็เลยมาเสี่ยง
อืม
เสี่ยงกับฝันว่าได้ไปจักกับไผสองคนบ่จัก
เออ
ครับผม
ไปขึ้นต้นไม้แต่ว่าขึ้นไปเอาอีหยังบ่มีแนวเอาอยู่
ครับ
อ่า
ขึ้นไปก็ฮอดพุ่นล่ะใกล้สิฮอดยอดแล้วล่ะ
ครับ
เด็กน้อย ประมาณ2-3 ปี เอ้าเอออย่าขึ้นมามึงสิตกมึงอย่าขึ้นมาเพิ่นว่า
อืม
ผู้นั้น
อ่า
บ่เห็นเด็กน้อยขึ้นไปนำ
ครับ
ขึ้นไปไปฮอดจะไปจ้องขาเพิ่นน่ะล่ะ
โอ้
ยกขาขึ้นถีบเด็กน้อยตก
ไอ้เหี้ย
เออ
โอ้ยตายแล้วบาดเดียวกันไว้ไว้เดี๋ยวเห็นต่ำโป่งฟ้าขี้ตก
อืม
บ่ทันโดนแล้วลูกปองวองแล่นปิดไปเลยเด็กน้อย
ได้หน่อยนะพ่อ
แม่น
โอ้
บ่ตาย
บ่ตาย
ก็เลยตีใส่ว่าผู้เจ้าของเนี่ยเคยฝันเห็นว่าผู้ชายมันเป็นสี่
ครับ
บ่ตีใส่ห้า
บ่ตีใส่หา
เนี่ย
ปกติเด็กผู้ชายตีใส่หา
คน สิตีใส่ห้า
อืม
ผู้หญิงเป็นสี่ซั่น
ครับ
เจ้าของเนี่ยเห็นผู้ชายมันเป็นสี่
ครับ
อืม
สิ้นไป
ผู้หญิงเป็นสาม
โอ้ปกติของเป็นซี่เลย
สิ้นไผสิ้นมัน
แม่นตีไผตีมัน ก็เลยขึ้นสองคนกับสี่สองต่อเด็กน้อยนำแน่
หนึ่ง
ตีเด็กน้อยลงล่างมันก็เป็นสี่หนึ่งตัว
สี่
มันบ่ร่วมกันบ่
โอ้ อุ้ยเดี๋ยวบนเรื่องสี่หนึ่งนี่
แม่อีกบาดนี่เจ้า
ฝันเด้
อืม
ฮะ
ฝัน
คือกันกับพ่อหมอเหรอ
คือกันก็พอเลย
ตี้เอาฟังพ่อหมอกันดู
ว้าย
เอาฝันคือกันที่บัดนี้
ตื่นอีกแล้วบัดนี้ตี้
เออ
เออเดี๋ยวฝันกัน
ฝันคือกันก็พอเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวนี่ อันเดียวกันดิอืม
เออ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวพ่อเริ่มสิ
เออ คือพ่อแล้วบัดนี่อืม
เออ พ่อตีสี่หนึ่งตี
เออคันว่าสิเอา14ว่าซั่นเด็กน้อยมันอยู่ทางล่าง
อืม
อืม
ครับ
เออ
มันก็อยู่ทางใต้ มันก็สี่หนึ่งตัวแต่ก็บ่ลืมสองพอขึ้นไปสองคน
โอ้ 241
เออเป็นสามตัวเลยบ่พ่อ
เออ
สี่สองสี่
ไม่มีผู้ใดจับใส่
24บ่
4241
สี่สอง
4241
เนี่ย
พ่อบ่เอาสามตัวพ่อเอาแค่สองตัว
ได้ทั้งสามตัวได้ทั้งสองตัวพี่น้อง
อืม เออตัดเล่นก็ได้สามตัว
ได้96พร้อม
เออ
96 96กับ 241
เออแม่นนี่เด้
อืม
อาจจะเป็นได้เนาะ 14 142นี่เนาะ
แม่น
อืม
แสดงว่าพอแล้วแยกบนแยกล่างให้อย่างนี้ใช่ไหมเนาะ
เออ อืม
โอ้
142แต่ว่า
ใช่ปีใหม่แล้วป่ะเนาะ
เนี่ย
ไอ้ของขวัญปีใหม่ก็จะ
อืมถ้าสามตัวนี่142เลยบ่พ่อ
เป็นไปได้
เขาลืมจับใส่ลง
เออ
จังไดจังอัน
บ้าน
อืมเอาจับใช่ไหมสั่น
จับใช่ไหม
โอ้
อย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมาเล่า
จับใช่ไหม
จะขึ้นมา
น่ะเป็นผู้ว่า
เออ
เออ
ผู้นั้นผู้ขึ้นไปนำกัน
ครับผม
มึงสิตกมึงอย่าขึ้นมาบักกันนี่แม่เพิ่นว่า
เออ
เด็กน้อยปรากฏว่าไล่ไล่ขึ้นไปไปซ่าใส่ขาเรา
เออ
ค่ะ
ครับ
ยกขาขึ้นถีบ เด็กน้อยเหลียวเห็นปิวแว้งแว้งแว้งสูงหลาย
อื
ต่ำ
ม
โอ้ยมีความผิดแบบนี้ตาย
อืม
ตอนแรกยุทธเทิงไม่ว่าพ่อ
แม่นมีทั้งต้นไม้ทั้งสอง
บอดี้สิลงล่างได้หน่อยสิลง
เด็กน้อยถีบตกลงยังวะ
โอ้
นี่แหละมันปัญหามัน
นี่แหละ
อืม
ถีบด้วยหน่อยลงรางเนาะ
ต้องตกไหม
ถีบได้หน่อยลงล่าง
เออเออมันก็เลยบ่มีสามตัวนี่แล้ว
เพราะตอนแรกเนี่ยถ้าพ่อฝันนั่นเนี่ยมันจะอยู่บนถ้าได้หน่อยขึ้นไปได้มันบ่
เออ เออ
เออ
อันนี้พ่อถีบได้หน่อยลงไปข้างล่าง
เออ มันก็เลยเหลือสอง
มันจะเหลืออยู่เหลือแต่ผู้เฒ่า
เหลือผู้เฒ่าสองคนน่ะ
สองคนเออ
42
เออนั่น
อืม
อืม
เด็กน้อยก็ตีน้ำแหน่41
เออ 41 42
แม่น
เออ
เอาสามตัวนี้ละให้
บ่
41
FC ไป
แน่อาจมีบนมี
42
ตีเอานำ
ลางที่นี่
เออแม่นเออ
อ่ะ
พ่อแยกบนแยกล่างให้ยัง
เออ 41อาจจะลงล่าง42ขึ้นบนที่ได้ไหนเนาะ
เออ เออเอ้ยมันคักเลยเนาะ
เออบ่แน่บ่นอนที่นี่
เออ
หูเมียขึ้นหนาวหนาวน่ะ
เออ
อืม
สะบั้นเบิดเลย ยันโพงออกจากเจ้าของ
เออ
โอ้ตายกูแนวนี้ว่าซั่น
เออ
ตายตาย
จนหลงยันพ่อหมดกันจะฟ้องกันเจ้
เออ
เหยียบกัน
จะว่าปีนขึ้นต้นไม้พุ่นน่ะ
เออ
ครับ
เออ
ก็สิ
ฮ้อน
หนาวนี่หนาวนี่สังเกตว่า
ครับ
เออ
ผมเมื่อว่าคือผมอยู่ปลายตีนหมดเลย
ว้ายปวดกองออกยอก สะบั้นเลยหนาวหลาย้
โอ
โอ้อันที่หนาวนี่เพราะว่าอันปีนต้นไม้ที่ผมออก
เออ
ในฝันนี่
เออ
ผมเมื่อมาเพิ่นถีบดิ
บางทีว่ามีผม
พอห้องมีกองอยู่พุ่นแล้วอ้อย่ออยู่พุ่น
เออ
สิแม่น ยาวสิฝันก็สิไปน้ำต้นสังเกต
เศร้ายุ่งเศร้าใหญ่ไปตัวนี้
เออ
แสดงว่าเด็กทั้งสามตัวหรอสองตัว
ได้สามตัวพอ
796เหรอฮะ
ขึ้นเฮียนเนี่ย
อืม
คันแม่นนั่นก็แม่น
จักอันใดสิอยู่บนอยู่ล่างล่ะระหว่าง796กับ241นี่
241หรือ142ไปจังซี่นะ
เออ 241 142
โอ้ ไปตัดอยู่ในชุดนี้
แม่น
ตัดเอา
12 รู้มากแล้วพอ
ที่นั่นเอาเขียนไว้แล้วเด้อ241น่ะ
น่าเขียนแล้วพ่อ
ผู้ใดซื้อผู้นั้นได้เงิน
ไอ้ยา
นั่นบาท
ใครซื้อใคร
อืม
ส่งท้ายปี
ครับ
แขนเป็นแขนได้ไหมน้อง
แกนเป็นแกน241ตัวนี้ล่ะ ฝัน
ตัดเหรียญ
คือกันสามคน
ตัดเหรียญเอาไว้ทำไรพี่น้อง241แล้วจะมันเป็น421เลยสิเนาะ
ก็ตัดเด่นเอา
มันแน่บ่นอนเด้
หมุนเอาอยู่หันละหกประตูเอา
ภาคหลังๆนี่ออกแปลกๆด้วยเลยพี่น้อง FC
แม่ดีครับผม
เปิดพิจารณาเอาคุณพ่อเป็นแนวทางฝากตอนพี่น้อง FC เนาะ
ครับผม
พิจารณาเอา
ครับ
ยังอีกหลายมืออยู่เอาไปเสี่ยงเบิ่ง
อืม
อ่า
ให้ของขวัญปีใหม่
แต่ให้ลูกค้าไปพระเจ้ามาดูดวง
จ้า
พระเจ้าก็โทรมาว่า ฝันดีอยู่
โอ้
เลขดวง
ครับ
เลขดวง
บ่เรียกตัวนี้ล่ะ
เลขฝันนี่แหละ
อ๋อ
คนไหนไป
เรียกให้พระเจ้าเรียกฝันให้พระเจ้าเรียกดวงพระเจ้าก็มี
อ๋อ ว่า เลขดวงหลายๆดวงสิพ่อที่มามัดใส่กันนี่
บ่คือกัน
บ่คือกัน
สิเอาเรียกดวงบ่ได้แต่ละคนมาไม่เหมือนกัน
อ๋อ
แม่น
อ๋อ
หมอให้แต่เลขดวงผู้มีโชค
ดวงไฟดวงมัน
เอามาหาคอนนั่น
แต่ละคนก็อยู่คนละหม่องนะปู
ออกสองงวดว่าซั่นเพราะว่า
โอ
ก็ให้ไปอีก
้
อืม
เรียกดวงเขา
ครับดวงไฟดวงมัน
เนี่ย
มือนี้มาเอาเลขคุณพ่อครับพี่น้องไปเบิ่งตัวเลขแนวทางครับพี่น้องครับ
เรียกดวงชะตา
เจ้าคุณเน้นตัวเลข เอาเลยนะ จ้า
หลายๆตัวเนี่ยพ่อมักตัวใด
โอ้
มัก 41
42 เดี๋ยววงกลมอยู่
ฮะ
มัก41
มัก 41
เอ้า 41บอกว่าวงผิด
เอ้าวงผิดละบาดพ่อเอ้ย
พอว่าชั่วโมงผิดแล้วไป
ว่าหันว่ามักที่สองเนี่ย
มึงบรรยากาศพี่น้องมึงบรรยากาศ
มัก41
โอ้
อืม
แต่ตัวมักมันบ่ออกมันไปออกตัว
หาเรื่องค่ะ ปากก่อน
บ่มัก
ครับ
เออ
ก็เลยว่ามัก41ก็เลยว่า
เอาไปทั้ง 41ที่ 2เอาเนาะเนาะ
เลขมันเป็น 42 42 41เนี่ย
มันบ่หนีไปใส่ดอกเนาะ
คาดว่า สองตัวเนี่ย
บ่หนี
เออบ่ตีนี่ก็สิ
41
บ้าฟ้าก็บ่อยู่งวดนี้พี่น้อง FC ทุกท่าน
แม่น
อืม
คุณพ่อบอกเลยว่าวันนี้บ้าฟ้าบ่อยู่เลยล่ะ
ครับ
ลาเพิ่น
ค่ะ
ส่งท้ายปี
ส่งท้ายปี
แต่อย่าลืม96
โอ้อย่าลืม96
อันสั้นนี่ว่าไม่ยังได้พี่น้อง
ครับ
อันสั้นนี่ว่าไม่ยัง
มีบนมีล่าง
อืมแม่นอีหลี
ซื้อบนซื้อล่างผู้โชคดีอาจได้ทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
ครับผม โอ้ เลขหน่อยๆ ติปู่
พี่น้อง ของหมอดูตาทิพย์งวดวันที่ 30 ธันวาคม 2566 ครับ แขนเป็นแขน ขอนเป็นขอน พี่น้องเอฟซีทุกท่าน ใส่หม่องเดียวกันเลยพี่น้อง หยอดใส่ ต่องวดไม่มีนะครับ พี่น้องเอฟซี ต่องวดไม่มี มาหยอดใส่โค้งสุดท้ายเลย รูปแบบแนวทางหมอดูตาทิพย์งวดวันที่ 30 ธันวา ให้โชคให้หมานครับ ให้ร่ำให้รวย ป้าพี่น้องเบิ่งทางผู้เพิ่นพุ่นน่ะ พี่น้องบ่ธรรมดาเด้ แอดว่าสิหาอันนี้ไหมพี่น้อง แอดว่าสิหาไอ้ภูสองหาง แต่ว่ามื้อนี้ปัญญาขึ้นไปเอาดอกพี่น้อง ผลสูงหลาย ทางภูเพิ่น อุ้ย ปลายใหม่ปัดเลยพี่น้องเอฟซีทุกท่าน อ่ะ ให้โชคให้หมานครับพี่น้อง รูปแบบแนวทางหมอดูตาทิพย์งวดวันที่ 30 ธันวา ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาลง สวัสดีครับ